มันจะเวียนศีรษะ นะปวดศีรษะนั่นคืออาการลักษณะของอาการที่ความเปลี่ยนแปลง ของขันธ์ห้าไง แต่ขันธ์ห้าเนี่ย ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เรา ไปสนใจในความรู้สึกเหล่านั้นถ้าใหม่ๆเราไม่รู้จักมันก็ เอ่อจะรู้สึกว่า วิตกกังวลว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจเราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ก็ทำสติให้อย่างนั้นเลย นะทำสติทำความรู้ ไปความรู้สึกให้หมุนก็ให้มันหมุนไปนะเข้านะเข้าก็พอสักวันสองวันก็ พอมีสติดีก็ให้หมุนช้าๆนะไอ้ทำกำหนดให้หมุนช้าๆนี่คือทำความเพียรนะโยม เร่งให้มีสมาธิเร่งให้มีเกิดแสงสว่างในตัวของตัวเอง เนี่ยเร่งให้ไปเกิดไม่ใช่ว่าทำไปส่งๆทำมันมีความหมาย เหมือนที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมต้องการรู้ธรรมเห็นธรรมนั่นแหละ แต่ ไอ้นี่เป็นการเรียนรู้ และเพื่อจะให้เห็นก็ถ้าเราไม่ทำความรู้แล้วจะไปเห็นอะไรได้ เพราะอาศัยที่จิตของเราที่ธรรมวิจยะความสอดส่องไปในธรรม มีสติควบคู่กันไป นะปัสสัทธิความสงบใจมันก็จะเกิดขึ้น ปิติ แต่ความสงบใจเกิดขึ้นปิติมันก็จะ ปิติความสุข ปิติความอิ่มใจมันก็จะเกิด และสมาธิมันก็จะแน่วแน่ คือวันทั้งวันเนี่ยทำสมาธิได้ จะกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เรา บางทีเนี่ยฉันอาหารแล้วป่านนี้ฉันเสร็จแล้ว สมัยก่อนแล้วเข้าห้อง ล้างบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำสมาธิไปโน่นแหละ บ่ายสองโมงสามโมงก็แหละ แต่ทำยาวเลยไป แต่คือทำสมาธิอย่างเดียวงานงานการของเราคือเขาเรียกว่าการงานชอบ สมากรรมโตการงานชอบ นะงานในที่นี้ก็หมายถึงว่าทำสติทำความเพียร นะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนี่แหละอันนี้แหละจริงเรียกว่ามันเป็นงานที่ที่เกิดขึ้นถ้าเราทำความรู้สึกไปเงี้ยมรรค มรรคยญาณเนี่ยมรรคเนี่ยมันมี มรรคแปลว่ามีสติอยู่มรรคแปลว่าประหารกิเลสสังโยชน์ กิเลสก็ อารมณ์นิดๆหน่อยๆอารมณ์เรื่องมากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่ถ้าอารมณ์ที่น้อย แต่ไม่ค่อยมีอารมณ์ ในความคิดไปข้างนอกมาก อย่างนั้นเขาเรียกว่าอารมณ์มันเบาจาก โลกภายนอก นะแล้วก็มันจะอยู่ภายในเพราะอาศัยอะไรโพชฌงค์เจ็ด เนี่ยแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออุเบกขา อุเบกขาคือจิตมีเอกคตาเนี่ย เนี่ยจิตเอกคตาคืออารมณ์ชมฌานนั่นเองเขาจึงทำสมาธิได้อยู่เป็นวันวัน นะสามสี่ชั่วโมงทำไปเลย เว้นแต่ว่ามันมันมีเหตุจะเป็น นะเช่นว่าถ่ายอุจจาระปัสสาวะอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยมันมันมีเหตุจะเป็นหรือว่า จะส่งน้ำตอนบ่าย อย่างหน้านี้ต้องส่งน้ำตอนประมาณ บ่ายสัก สี่โมง แต่ส่งเย็นมากก็ไม่ได้ หนาว <laughs> หนาวอีก เลยมีงานให้ทำเยอะนะผู้ปฏิบัติเนี่ย งานของพระคือการการทำสติ นะทำความรู้ เนี่ยพรณนาปิติกับปิติซาบซ่านโยม ปิติซาบซาบซ่านมันทั่วสารพางกาย นะ ซาบซ่านทั่วสารพางกายคือลมเนี่ยมันจะเกิดจากฝ่าเท้าที่เขาเรียกว่า ลมหายใจลงในท้องลงในไส้ ลมขึ้นเบื้องบนลงเบื้องต่ำ ลมหมุนไปตามตัว อันนี้ถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยถ้าปฏิบัติไปเนี่ยจะเจอ อารมณ์พวกนี้ทั้งหมดเลย อย่างว่าเอออารมณ์ ลมที่ขึ้นเบื้องบนเนี่ยมันขึ้นจากฝ่าเท้าไป มันจะมันก็เหมือนกับอากาศอะ เกิดจากฝ่าเท้าขึ้นไป ถ้าเรานั่งอยู่บางทีเรานั่งอยู่ก็เกิดจากฝ่าเท้ามา มาโดนที่ หัวเข่าตรงข้าพับข้อพับ หรือไปติดเอาตรงที่เรานั่งตรงก้น นะตรงก้นเนี่ยมันเกิดทุกข์อะที่ทุกข์มันเกิดขึ้นที่ก้นแล้วล่ะ เพราะเลือดลมมันเดินไม่สะดวก แต่ถ้าจิตมันสงบมากๆเข้าแล้วเนี่ยมันจะค่อยปิ๊ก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 ค่อยๆออกระบายออกนี่เวทนาก็จะเบาไง เนี่ยเวทนามันก็จะเบาเราก็อาศัยกำหนดที่ความรู้สึก เนี่ยความรู้สึกภายในที่ลมมัน ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีสติอยู่แล้วก็เพ่งอยู่ให้เห็นด้วย นะให้เห็นว่าลมที่มันเกิดขึ้นเป็นทักแสงสว่าง นะเป็นทักเป็นแสงสว่างก็เป็นธาตุไฟนั่นแหละ นะเป็นทั้งลมเป็นทั้งแสงสว่าง เนี่ยบางทีเกิดเป็น เห็นเป็นน้ำด้วย นะมันก็จะเห็นความเป็นจริงจิตของผู้ปฏิบัติก็จะเพลิดเพลิน นะเพลิดเพลินอยู่กับการรู้การเห็นธรรมะจิตแล้วก็ละอารมณ์ภายนอกเรียกว่า ละโลกโลกธรรมของโลกอ่ะ นะเข้าไปอยู่ในธรรม นะเข้ามาอยู่ในธรรมในกายในใจจิตก็จะมั่นคงอยู่กับกายกับใจ เนี่ยก็จะทำความรู้ว่าเออพอลมมัน มันเกิดมากๆขึ้นมันไปสะดวกมากขึ้น เวทนาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่านั่งไม่มีทุกข์ก็ยอม เออนั่งไม่ใช่ว่านั่งโอ้ยเฉยๆแล้วจะมีทุกข์อะไร แต่ความเมื่อยความปวดแต่มันมาจากไหนแล้วก็มาจากเนี่ยธาตุดินน้ำไฟลมก็แหละ มันไม่สะดวก นะมันไม่สะดวกมันไปอั้นเข้า พออั้นเขาก็เหมือนว่า เหมือนสายน้ำสายยางเนี่ย เราไปบีบเข้าปะอะไรเข้าเนี่ยมันก็อั้น นะอั้นมันก็ น้ำที่มันดันอยู่แล้วมีความดันอยู่ นะมันก็มันอั้นมันก็จะเบ่ง ใช่ไหมคราวนี้เราที่มันทับเส้นเลือด แต่เลือดลมอยู่ที่เดินมันหมุนเวียนขึ้นไป แต่จากข้างล่างไปสู่ข้างบนแล้วข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ย มันไม่สะดวกมันก็เกิดเป็นปฏิกิริยาเกิดเป็นเวทนาเป็นทุกข์เลย อย่างคราวนี้สิ่งเหล่านี้ เรารู้แต่ว่าเราส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเห็น ถ้าเห็นจริงๆเนี่ยมันต้องมีใจสงบมากๆเอาจิตฝักใฝ่เลย ธรรมวิจยะเอาจิตฝักใฝ่ เข้าไปดูนะเข้าไปดูสอดรู้ แต่ว่ามันเกิดยังไงมันเป็นยังไงทุกข์มันเกิดยังไง ไอ้ทุกข์ที่มันดับไปเนี่ยเขาบอกว่าทุกข์ดับไปแล้วก็อะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องตามรู้ตามเห็นทุกนี้ นะ แต่กิเลสกิเลสมันก็เบาบางเพราะมันไม่ได้คิด ไปถึงใครไปถึงคนโน้นไปถึงคนนี้คิดถึงเรื่องการงาน ทำไร่ทำนาทำการค้าขายอะไร อารมณ์พวกนี้มันจะดับหมดเลยเขาเรียกว่าว่างไง นะว่างจากอารมณ์ภายนอกเลยแต่ภายในไม่ว่างมีสติอยู่ มีสติอยู่อยู่กับธรรมะอยู่ความเกิดอยู่ อยู่กับความดับในธรรม ในธรรมทั้งหลายที่อยู่ภายในอยู่ อันนี้พอเกิดมากๆเข้าก็เป็นแสงสว่างได้มากขึ้นยิ่งเรามีความอดทนมาก แต่เราก็จะเข้าใกล้ธรรมะได้มาก จะรู้เห็นได้มากขึ้น แต่ผู้ปฏิบัติต้องมีความอดทน อย่าไปหวังความสะดวกความสบาย แต่ถ้าสะดวกสบายมากเนี่ยมันก็ปิดบังไงก็เรียกว่าทุกข์ เป็นเครื่องปิดบัง แต่ทุกข์เป็นเครื่องปิดบังทุกข์ก็เป็นเครื่องตรัสรู้ทำได้มันต้องอย่างกัน มันอยู่ในตัวเดียวกัน ถ้าเราใจเรากล้าพอ นะใจเรากล้าพอเราก็จะมีโอกาสได้เห็น ธรรมะแต่ แปลว่าธรรมะเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย คราวนี้ถ้าจิตเราเนี่ยมาอยู่กับธรรมะเนี่ยอยู่กับความรู้สึกอยู่อย่างเงี้ย บางคนที่เคยถามเนี่ยบอกว่าเวลาเราจะตายแล้วจิตไว้ไหนถ้าจิตไว้ภายในเนี่ยในกายของเราอะ รับรองได้ว่าไม่ใจตัวบายกันแล้วกัน มนุษย์ก็ไม่ได้เกิดนะ แต่ขึ้นไปก็โน่นแหละไปสวรรค์แล้วแหละ ไหนพรหมโลกก็แหละ นั่นแหละคือว่ามันไปสู่ไง เพราะเราจะได้รู้ว่าเมื่อที่ว่า ปีติที่มันเดินโซเซโซเซ โซถ้าคนกำลังไม่ดีล้มมาง่ายๆแต่ต้องต้องมีสติอยู่เรื่อยๆเพราะมันเบากายเบาไป พวกนี้กายเบามันก็จะลอย ตัวเองก็จะลอยขึ้นเรื่อยๆบางทีความรู้สึกเนี่ย ลมเนี่ยที่มันพัดพัดไปตามตัวเนี่ยมันหมุนเหมือนลมบ้าหมูอะไรโยมเคยเห็นลมบ้าหมูแล้วไปขึ้นอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ลงต่ำหรอก แต่ความรู้สึกของเราก็จะขึ้นแบบนั้นเหมือนกัน แต่บางคนกลัวกลัวก็ถอนสมาธิ อ่าถอนสมาธิมันก็ไม่เห็นอีกก็ลืมตาอีก นะทำสมาธิทำความรู้สึกให้มันหยาบถ้าคนไม่กลัวก็กล้าทำความรู้ไว้ตามความรู้ไว้อ่ะ ไปอะไรมันเป็นลอยให้มันลอย นะจะได้รู้กันทีว่ามันเป็นยังไง นี่แหละจริงเราเนี้ยที่บอกมาต้องใจกล้าอย่าไปกลัว เหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ต้องพิจารณา นะพิจารณาโยนิโสมนสิการ ควรพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ด้วยปัจจัย แต่ถ้าหากเรามีความกลัว ความกลัวเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เป็นเครื่องจับตาเป็นเครื่องปิดบังได้ความกลัวก็เป็นทุกข์ นะความกลัวก็เป็นทุกข์ถ้าเราไม่กลัวทำใจกล้าทุกข์ก็จะเบาเพราะคนเราเนี่ย เกิดมาแล้วไม่ใช่มีทุกข์ทุกๆวันไป นะทุกข์เพราะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์เนี่ยนี่เขาบอกว่าตัวขันธ์ห้าทางนั้น ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าแหละทุกข์มันมีอยู่แล้ว อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยสมุทัยคือเหตุให้ทุกข์เกิด นะนิโรธแปลว่าความดับ เนี่ยมรรคแปลว่าเครื่องเจริญเจริญสติหรือมรรคยญาณเนี่ย มรรคยญาณเนี่ยเราหลับตาเนี่ยถ้าตัวเราลอยขึ้นเราก็จะเห็นว่ามันลอยไปไหน นะบางคนก็มีความรู้สึกว่าลอยขึ้นเรื่อยๆ บางคนก็ลอยไหว ขึ้นไปสูงเลยเหมือนกับว่าอุ้ยมันไปสู่ไกลมากเลยขึ้นไปอ่ะ แต่เขาไม่กลัวแหละเดี๋ยวมันไปลอยไปตกตู้แหละเหมือนกับเราไปเที่ยวเทวดาเมืองเทวดานะ เดี๋ยวก็จะเห็นรูปภาพของเทวดาเนี่ย ลอยในอากาศก็มี ยานนั่งยานพาหนะต่างๆก็มีเดินในอากาศก็มี นะอันนี้เป็นสัมผัสได้นะเขาเรียกว่าสัมผัสก็ตัวเองนี่แหละถ้าตายไปก็เป็นเทวดาอย่างนั้นแหละ ไอ้ที่สิ่งได้เห็นนั่นแหละมันเหมือนว่าไปเที่ยวเมืองนั่นแหละ นะไม่ใช่เมืองมนุษย์แต่ไม่ใช่เมืองที่เราอยู่ดิเพราะหลับตามันเหมือนจะก็อยู่โลกนึง หรือตาก็อยู่ในโลกนี้ เนี่ยถ้าเข้าสมาธิก็เหมือนว่าไปเที่ยว เมืองสวรรค์ ต่างๆได้ไปเห็นวิมานไปเห็นอันเป็นทิพย์รูปอันเป็นทิพย์ นะ รูปอันเป็นทิพย์ก็ตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์ ใจอันเป็นทิพย์ อะไรเรียกว่า คนที่มี ความรู้สึก นะเรียกว่าเมืองเทวดาคนเป็นเทวดาเนี่ย อาศัยทิพย์ทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าก็อะไรเป็นทิพย์อาหารก็เป็นทิพย์ที่อยู่ก็เป็นทิพย์ อะไรเป็นทิพย์หมด ก็เทวดาก็ไม่มีขี้มีเยี่ยว นะเทวดาก็ไม่มีขี้มีเยี่ยวนะเออ